เสื้อเดิมเกงเดิมเสื้อเดิมเกงเดิม
ไม่เสื้อเดิมแต่เกงไม่เดิม
เกงใหม่โอ้โห ไหนมีอะไรมาฝากเอามา
ที่นาไปแล้ว
ไหน โอ้ช่างทีนแย่งนี่หว่าโอ้มีเป๊ปซี่มาฝาก ไปไหนมา
ครับ อยู่บ้าน
ตอนเย็นมาหาอีกเด้อ
ครับ
พากันมาเด้อตอนเย็น พากันมาพากันออกมา โอ้ ไอตอนกลางวันที่เห็นมาจากไหนกัน ตอนกลางวันที่เห็นขี่รถผ่านมาจากไหนกัน
ไม่ใช่พี่กุ้ย มาจากแบ่งเนื้อ ใคร ไม่ใช่พี่นี่ไปไก่ฮัก
เลย
ตอนไหน ก็ตอนที่อ่ะหรือพี่วะไปแบ่งเนื้อ
เอ๊สองคนนี่แหละเองยังยิ้มใส่หน้าเลยเมื่อกี้
ไปแบ่งเนื้อหรือไปไหน
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ว่ะแต่ขี่ผ่านทางนี้
แล้วมึงบอกว่ามึงซื้อบุหรี่
เอ้ยเราไปด้วยกัน เอ้ยเราไปด้วยกัน
ไปซื้ออะไรกันแน่เอา
ไม่เราไปด้วยกันรอบแรกเลยที่
เออ
ที่เราไปด้วยกัน
เออมาด้วยกันหลงกันหมดละสองคู่หูตัวนี้
ไป
ตอนนี้ออกมาเด้อเด็กๆ
อันนี้เปลี่ยนคาร์ดได้ไหม
ยังแผ่นคาร์ดมาแล้ว
นะ
แผ่นคาร์ดมาแล้ว เปลี่ยนเสร็จเอ็มมาลองให้หน่อยเด้อกุ้ย
อ๋อ
กุ้ย
บางบูดบางบูด
เปลี่ยนเสร็จมาลองให้น้าหน่อยเนอะเออเปลี่ยนคาร์ดแล้วก็จะทำสปริงให้
ครับ
คอยมาลองนะ ไปตอนเย็นเจอกันเด็กๆ
แต่เนื้ อที่หน่อยก็เอา
ตอนเย็นเจอกัน มาให้ได้เด้อมีอะไรจะบอก <laughs>